เลี้ยงทั้งน้องหมาพี่น้อง ดูแลทั้งน้องวัวเป็นเวลาเดียวกัน เออ เขาก็ได้กินอยู่นี่แหละพี่น้อง หน้าบ้าน นั่นเห็นบ่ ก็ให้กินแบบนี้ทุกเช้าพี่น้อง ซั้นก็สิร้องไห้ น่าเบิ่งเขากิน ก็จะต้องเป็นบ่ก็บ่คิดว่าเป็นภาระล่ะเนาะ ถ้าเขาก็ดูแลเขาให้เขาอิ่มหนำสำราญใหญ่ขึ้นก็สิได้ไป อยู่กับน้องวัว อยู่ไปอยู่นากับพ่อ เลี้ยงให้โตเธอจะเอาไปนาด้วยพะนะ เพิ่นสอนนำเพิ่นเมื่อวาน โอ้ย เมื่อคืนก็ได้ลุกมาดูแลเขาเจ้าอยู่พี่น้อง ก็ได้เลี้ยงควบกันไปได้ดูแลกันไปเนาะ เอาภาพที่มีความสุข ในสิ่งที่เราทำเนาะพี่น้อง เราบ่ได้ไปบังเบียดผู้ใด เราก็อยู่ของเราดูแลของเราไป เอาภาพบรรยากาศแบบ ยังมีแบบบรรยากาศหมอกมัวอยู่ ยังบ่ได้แจ้งปานใดเนาะ ก็เอา ภาพกิจวัตรประจำวันมาให้ดูคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าสู้ๆเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องทุกคน ที่มีภารกิจจะต้องเฮ็ด คนเลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวไปเนาะ คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานไปเป็นกำลังใจให้จ้า